สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะวันนี้คุณเชอรี่มาปรึกษาหมอเรื่องของการลดสัดส่วนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคคุณเชอรี่มีปัญหาตรงไหนเอ่ย
จริงๆก็มีแบบช่วงแบบหน้าท้องแต่ที่หนักสุดก็น่าจะเป็นต้นขาเพราะว่าแบบว่าเป็นคนแบบมีไขมันส่วนเกินบริเวณต้นขาเยอะทำให้แบบใส่กางเกงขาสั้นหรือกระโปรงสั้นแบบไม่ค่อยมั่นใจอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อ อื ม อ๋อโอเคก็คือสัดส่วนมันเป็นส่วนเกินเนาะที่เราอยากจะแก้ปัญหาใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะใช่
ซึ่งก็ถ้าเกิดเป็นกลุ่มที่เป็นสัดส่วนส่วนเกินเนี่ยหมอจะแนะนำเป็นกลุ่มที่จะช่วย สลายไขมันด้วยการใช้ความเย็นนะคะ
อือหือ ค่ะ
มันก็จะไปทำให้ freeze ตัว fat นะคะแล้วก็สลายออกมานะคะ
อืม ค่ะ
หลังทำเนี่ยมันก็อาจจะมีช้ำได้บ้างนิดหน่อยนะคะแต่ก็ไม่นานค่ะชั่วคราวเนาะแล้วก็ร่วมกับการฉีดลดสัดส่วนในส่วนที่แบบส่วนเกินของเราที่เราไม่ต้องการนะคะการฉีดเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนของสมุนไพรหรือว่าเป็นตัวที่มันจะช่วย
อืม อืม ได้ ค่ะ
burn ให้ไขมันมันสลายได้ดีขึ้นนะคะ
อืม
ส่วนการฉีดกับการทำเครื่องเนี่ยอาจจะต้องทำกันคนละครั้งนะคะ
อ๋อได้ค่ะได้
เพื่อให้ผลมันดีมากขึ้นนะคะ
อืมอืม
ซึ่งวันนี้เดี๋ยววันนี้เราจะทำตัวเครื่องก่อนเนาะค่ะหลังจากทำเครื่องแล้วเดี๋ยวหมอจะนัดมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะมาฉีดด้วย
โอเค ได้ค่ะ
นอกจากนั้นเดี๋ยวหมอจะมีตัววิตามินนะคะก็คือเป็นตัว
ค่ะ
burn fat vitamin booster นะคะก็จะ
อือหือ
drip วิตามินให้กับคุณเชอรี่เพื่อที่ให้คุณเชอรี่ได้
ได้
burn มากขึ้นด้วยแล้วก็จะได้ลดไขมันเยอะขึ้นถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เราไปทำเครื่องกันนะคะโอเคค่ะ
โอเค ได้ ได้ ได้ค่ะขอบคุณนะคะ